ครับผม สวัสดีพี่ๆ น้าๆ เนาะครับ FC เนาะครับ ค่ายครืนหมาน มื้อนี้กะวันที่ 20 ครับ ธันวาคม พ.ศ. 65 เนาะครับ มื้อนี้กะมาแจ้งไอ้ส่งงานครับพี่น้อง คือเก่าละ รอบเก็บตกเนาะครับ จากเมื่อวาน ที่ว่าส่งไปไอ้ 15 คนแล้วนะครับ มื้อนี้กะเลยเหลือรอบเก็บตกอีกประมาณเก้าคนครับ เก้าคนเก้าท่านเนาะ นะ แล้วก็สิมีพุ้นล่ะครับ เข้าคิวกันไปแซวสนั่นอยู่พุ้น ก็ทยอยเคลียร์ออกเรื่อยๆ ครับพี่น้อง งานช่วงนี้เนาะครับ กำลังเข้ามาอย่างไอ้หนาแน่น สำหรับงานครืนไก่เนาะครับ บ่วงไก่ มื้อนี้ก็มีส่งนำกันอยู่ประมาณไอ้เจ็ดชุดครับพี่น้อง แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์ มีกระเป๋า มีหลัก มีเชือกครับ คือเก่าละนะ เฮามาเบิ่งรายละเอียดเนาะครับ แต่ละคนแต่ละท่านเนาะ รายละเอียดงานเนาะครับ ที่สิส่ง มื้อนี้ก็มีอยู่เก้าคนเนาะครับ นะ เร่งอย่างคักละพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้อยู่บ่ได้เซาเนาะครับ เจ้านี้เพิ่นเอาเป็นไอ้ครืนดักทางเนาะครับ ครืนดักทางไอ้ 15 หลักครับ สองชุด แต่ว่าเพิ่นเอาเป็นไอ้ เป็นลังเก็บอันเดียวเนาะครับ ผมก็คิดในราคา 600 บาทครับ รวมส่งจ่ายเงินปลายทาง อันนี้เป็นเอ็นเบอร์ 80 เด้อครับ วง 4 นิ้วครึ่งเนาะ คือเก่าละ ต่อไปสาย PE ครับ 60 ปอนด์ครับ ปั้นสองเส้นเป็น 120 เนาะครับ พันหลักกะนี่ครับ เป็นเกลียว หยอดกาวหัวท้ายครับ เคลือบให้เรียบร้อย หลักเป็นหลักสแตนเลสเด้อพี่น้อง หลักสแตนเลส แล้วก็สายเมนครับ เป็นไอ้หนังถักลายกระดูกงู สีน้ำตาลครับ มิล 1 นะ ห่วงกะทองเหลืองครับ เบอร์ 16 ครับ แบบแข็ง กับประมาณนี้ละนะ อันนี้คือเจ้าแรกครับ อันนี้ 600 อันนี้ดักทางครับ 15 หลักชุดเดียว อันนี้ก็จ่ายปลายทาง 400 ครับ วง 4 นิ้วครึ่ง เอ็น 80 ครับ ดักทาง นี่แหละครับ งานมื้อนี้ก็สิฟ้าวๆ แหน่จักหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวมันสิบ่ทันรอบส่งเนาะ อันนี้เป็นเพิ่นเอาแบบชุดโปรเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นชุดโปรไอ้ 950 ครับ กะมีครืนผีเสื้อครับ ล้อมไก่ต่อชุดหนึ่ง 15 หลัก 30 บ่วง เป็นวงไอ้ วง 5 นิ้วเนาะครับ วง 5 นิ้ว เอ็นเบอร์ 90 ครับ รายละเอียดงานก็คือเก่าล่ะพี่น้อง ต่อไปอีหยังครับ นี่ล่ะ ประมาณนี้เลย 950 นี่ได้ครืนครับ ชุดหนึ่งล้อมไก่ต่อ แล้วก็ไอ้หลัก ได้เชือก แล้วก็ได้กระเป๋าครับ นี่ล่ะก็คือชุดโปรเนาะ 950 ครับ รวมส่งจ่ายเงินปลายทางไปเลย แล้วก็เจ้านี้ครับพี่น้อง เจ้านี้อยู่ไอ้ เจ้านี้เพิ่นเอาไอ้ครืน 25 หลักครับ 50 บ่วง อันนี้ล้อมไก่ต่อครับ เอ็นเบอร์ 90 วง 5 นิ้วครับ เอาแบบยาวๆ จุๆ ไปเลยครับพี่น้อง ล้อมไก่ต่อ แล้วก็สิมีหลักอันหนึ่งครับ หลักอันหนึ่ง แล้วก็เชือกสองเส้น หลักผมก็สิห่อไปแบบนี้แหละพี่น้อง ห่อกันกระแทกให้ แล้วก็ฮองไอ้ด้วยไอ้กะลังเนาะครับ อีกทีหนึ่งกันมันแตก มันบิ่น หลักหนึ่งเชือกสอง ประมาณนี้ล่ะ เจ้านี้เพิ่นก็เอาเป็นไอ้พวกหมู่อันตอดหมู่ห่วงครับพี่น้อง แพ็คเอาละนะ แพ็คแล้ว เจ้านี้เป็นไอ้นี่นะครับ เจ้านี้เป็นจัดแบบชุดใหญ่ไปเลย เจ้านี้เพิ่นเอาไอ้ครืน 31 หลักครับ ดักทางเนาะ อันนี้เป็นวง 4 นิ้วครึ่งครับ เอ็น 80 ขายดีคักครับ ครืนดักทางนี่ อันนี้ 31 หลักครับ เฮ็ดแถมให้เพิ่นนะ รายละเอียดงานก็คือเก่าล่ะพี่น้อง ประมาณนี้ อันนี้ล้อมไก่ครับ ล้อมไก่เป็นชุด 25 หลัก 50 บ่วงครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็ไอ้ถุงเชลยครับ ใบหนึ่ง แล้วก็ไอ้หลักอันหนึ่ง เชือกสามเส้น นี่แหละครับ ประมาณนี้เลย เจ้านี้จัดหนัก แล้วก็เจ้านี้ครับ เจ้านี้เนาะ เจ้านี้เป็นไอ้ครืนไอ้บ่วงเดี่ยวครับ อันนี้เพิ่นเอาวง 5 นิ้ว วง 5 นิ้ว เอ็นเบอร์ 90 ครับ นะ นี่นะครับ สวยๆ พี่น้อง งาน แล้วก็ไอ้กระเป๋าครับ ใส่ไก่ต่อ ลายหญ้าคาเนาะครับ ลายหญ้าแห้ง ลายนี้ก็สวยอีกพี่น้อง แล้วก็มีไอ้หลักอันหนึ่ง เชือกสองเส้นครับ นี่ล่ะ ประมาณนี้เลย แล้วก็เจ้านี้ก็เอาหลักอันเดียวครับนะ หลักอันหนึ่ง เชือกสองเส้น สามเส้นจั่งซี้ผมก็ส่งเด้อพี่น้อง ซื้อน้อยซื้อหลายก็ส่งคือเก่าล่ะครับ เพราะว่าผมก็ได้ไปส่งอยู่แล้วนะ บ่ หมิ่นเงินน้อยนะครับ บ่หมิ่นเงินน้อย สั่งน้อยสั่งหลายก็ส่งให้คือเก่าครับ รอบนี้เพิ่นสั่งน้อย รอบหน้าเพิ่นอาจสิสั่งหลายก็ได้ครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลย มีเทิงไอ้ระบบเนาะครับ ชำระเงิน มีเทิงโอนเทิงปลายทางล่ะพี่น้อง คันบ่สำบายใจก็เอาปลายทางก็ได้ครับ เอาระบบจ่ายเงินปลายทางก็ได้ ของไปฮอดหน้าบ้านพี่น้องก็จ่ายตังค์เนาะครับ แล้วก็รับของเอาหน้าบ้านเลยกับพนักงานแค่นั้นล่ะ นี่ล่ะครับ ก็มีประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แจ้งรายละเอียดส่งงานคือเก่าครับ ระบบจ่ายเงินปลายทางเนาะครับ ก็อยากให้พี่น้องมีความรับผิดชอบครับ คือเก่านั่นล่ะ ฝากไว้ทุกคลิปเนาะ สั่งของแล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบครับ ก็ต้อง ผมส่งให้เนาะครับ เฮ็ดแล้วก็ออกเทิงค่าส่งให้ครับ ออกเทิงค่าส่งให้ก่อน พี่น้องมีหน้าที่จ่ายตังค์เอาหน้าบ้านครับ ก็ต้องมีความรับผิดชอบเนาะ คันสิยกเลิกอีหลีก็ขอให้โทรมาบอกผมครับ ก่อนส่งนะ ผมสิได้ให้ผู้อื่นเนาะ มันจั่งบ่เสียเวลา บ่เสียเงินค่าส่ง บ่แม่นของไปฮอดหน้าบ้านแล้วก็บอกว่าบ่เอาเนาะครับ แบบนี้ผมเสียเทิงค่าส่งไปแล้วครับ แล้วก็ไอ้ค่าส่งตีกลับอีกพี่น้อง มันก็เป็นเงินหลายบาทอยู่ครับ แต่ละชิ้น มันก็เสียเวลานำครับ แทนที่ผู้อื่นเพิ่นสิได้เนาะ แทนที่สิได้ให้ผู้อื่นนะ กะคันบ่พร้อมหรือจั่งใด เงินบ่ทันพร้อมบ่ทันหยังก็โทรมาบอกก็ได้ครับ ผมก็บ่ได้ว่าเนาะ มันยังสิดีกว่าแบบไปปฏิเสธหน้าบ้านเนาะครับ ก็ฝากนำครับ สำหรับระบบจ่ายเงินปลายทาง ก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ เก้าคนเก้าท่านครับ มื้อนี้ รอบเก็บตกเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ฟ้าวส่งงานครับ แพ็คของไปส่งเพิ่น เดี๋ยวมันสิบ่ทันรอบส่งเนาะ สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ทางค่ายเฮานำ สำหรับมื้อนี้ก็ให้พี่น้องร่ำๆรวยๆครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ